สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ข่อยคนอีสานนะครับ ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาสอนนะครับ กรีดยาง กรีดยางหน้าแล้ง ยางที่ว่าบ่พักนะครับ หน้าแล้ง ช่วงใบหล่นจั่งซี้เนาะครับ สำหรับยางพวกนี้นะครับ ที่ว่าคนที่บ่พักยางหน้าแล้งเนาะครับ กรีดจั่งใดให้ยาง ให้บำรุงยางไปในตัว แล้วกรีดจั่งใดให้ได้ผลผลิตตามฤดูที่มันให้ได้นะครับ ผมก็สิมาอธิบายนะครับ บางคนก็รู้แล้ว แต่ว่าบางคนก็บ่รู้นะครับ ผมก็เคยไปเรียนนะครับ อยู่อำเภอมานะครับ ตามที่เขาเจ้าเรียนกันนะครับ ก็มีใบ ได้ใบแน่ ได้ใบเกียรติบัตรนำนะครับผม กรีด อันนี้บ่แม่นมีดผมเลย อันนี้เป็นมีดของพ่อนะครับ มันสิทุเรศนิดนึง <laughs> อาจสิทุเรศนิดนึง เอา คือบ่โฟกัส แป๊บนึงครับ บ่โฟกัสให้ แป๊บนึง มันก็สิทุเรศทุเรศนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นมีดผม ยางผมพักนะครับ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ฝนมีด ก็เลยบ่ได้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ กรีดยางนะครับ เอา กรีด หมู่เจ้ารู้จักบ่ ท่าทรายนะครับ เขาเอิ้นท่าทรายเนาะ เอ้า นี่นะครับ อันนี้สิถึง อันนี้ถึงท่อน้ำยางพอดีแล้วนะครับ ซุมนี้ ซุมนี่ครับ ตามที่กรีดมานะครับ ตรงนี้สิถึงเป็น ถึงท่อน้ำยางพอดีนะครับ นี่สิพอดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเฮากรีดช่วงใบมันหล่นนะครับ เห็นบ่ครับ มันสิต่างกันนี่ครับ ตรงนี้ ตรงที่ผมชี้นะครับ กับตรงนี้ ผิวมันสิต่างกันนี่ครับ นี่แหละครับ กรีดช่วงใบหล่น ช่วงหน้าแล้ง ให้เฮากรีดจั่งซี้นะครับ ยางมันสิถนอมยางไว้นำนะครับ บ่ให้ยางเล่งน้ำออกมาจนเกินไปนะครับ ให้น้ำยางมันขึ้นไปหล่อเลี้ยงใบนำนะครับ ช่วงมันกำลังผลิใบนะครับ กรีดนะครับ เวลากรีดให้เฮาปักก่อน ปักปุ๊บ มีมือเดียวเนาะ มีดก็แฮงบ่เข้า <laughs> ปักปุ๊บนะครับ เอา ปัก บัดทีนี้แนบครับ พอเอาตามที่เจ้าของได้ละ ตามหน้าทรายนะครับ ให้แนบมีด ให้แนบมีดมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กรีด ถ้าไผอันฟ้าวแน่ อยากได้น้ำยางดีแน่ก็ตามที่กรีดเลยครับ หมู่เจ้าสิกรีดเอาส่ำ ถ้ามักถนอมยางก็กรีดเข้าไปส่ำนี้เลย ให้มันพอดีเลย แต่ว่าถ้าไผอยากถนอมยางก็กรีดส่ำผ่าทรายนี่ครับ กรีดส่ำนี้นะครับ บ่ต้องมากรีดส่ำนี้ อันนี้คือพอดีเลยครับ อันนี้คือพอดีแล้วเป๊ะเลย บ่มีเข้าแก่นนะครับ อันนี้บ่ได้เข้าแก่นนะครับ ตามัน กรีดถืกตามันนะครับ ก็กรีดประมาณนี้ครับ เวลาเฮ็ดคลองยาง ให้เฮ็ดคลองจั่งซี้นะครับ คลองยาง หมู่เจ้าอย่าไปเฮ็ดหน้าสักลงหัวขึ้นเด้อครับ น้ำยางสิไหลบ่ดีเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม สอนกรีดยางเนาะ มีดก็ต้องเข้านะครับ ดึงมือเบาๆ ปักปุ๊บ ได้คลองที่ตามต้องการ ดึงแนบมีด ดึง ดึง ดึงมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจิสอนหยอดน้ำกรดช่วงหน้าแล้งเนาะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ